บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ หลังจากเห็นตาข่ายขนาดใหญ่ชางชิงก็ถอยกลับทันทีและพูดด้วยความดูถูกซิงจินแกกล้าเดี่ยวกับฉันตัวต่อตัวไหม หรือแกคิดจะใช้ตาข่ายนี้จับฉันงั้นเหรอ ฉันเป็นเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย ฉันจะต่อสู้กับผู้ฝึกฝนสายดำอย่างแกเพียงลำพังได้ยังไง ภารกิจของฉันคือจับแก รัศมีบนร่างของซิงจินบินเข้าหาชางชิงทีละสาย รัศมีโอบล้อมไปทั่วร่างสีน้ำเงินเข้ม ถ้าเป็นแบบนี้ฉันจะไม่เล่นกับแก ร่างของชางชิงหดตัวลงอย่างกระทันหันและหนีออกจากรัศมี จากนั้นเขาก็โดดขึ้นกำแพงเพื่อหนีไป แต่ทันทีที่ชางชิงกระโดดขึ้นก็มีร่างหนึ่งปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าเขา จากนั้นเขาก็เตะชางชิงอย่างแรง ร่างของชางชิงล้มลงกับพื้นทันทีและเกิดหลุมขนาดใหญ่บนพื้นดิน ชางชิงจ้องมองร่างที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน ดวงตาของเขาจ้องเล็กน้อย เฉินผิง เมื่อชางชิงเห็นว่าใครมาก็มีร่องรอยของความเคร่งขรึมปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ถ้าเขาถูกขอให้จัดการกับซิงจินและเฉินผิงในเวลาเดียวกัน เขาจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาอย่างแน่นอน ภรรยา ลูกชาย จินฟู่เฉิงเดินเข้ามาในลานบ้านมองดูศพที่อยู่เต็มลานบ้านและสภาพที่น่าสังเวชของญาติพี่น้องของเขา จากนั้นก็วิ่งเข้าไปและร้องไห้ออกมา จินฟู่เฉิงอุ้มร่างภรรยาและลูกๆไว้ในอ้อมแขนแล้วร้องไห้แหงนหน้าขึ้นไปบนฟ้า ใบหน้าของเฉินผิงเศร้าหมองอย่างยิ่ง และรัศมีการฆ่าฟันบนร่างกายของเขาก็แผ่ขยายไปทั่วทั้งตระกูลจินทันที ในขณะนี้ซิงจินมองไปที่เฉินผิงที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันด้วยท่าทางซับซ้อนบนใบหน้าของเขา เขายังคงจำครั้งแรกที่พบกับเฉินผิงได้ ตอนนั้นเฉินผิงยังเป็นเพียงคนไม่มีค่าในสายตาของเขา หากหลงอูไม่ได้ช่วยเฉินผิง เฉินผิงคงถูกฆ่าไปนานแล้ว แต่ดูเฉินผิงตอนนี้สิเพิ่งผ่านไปไม่กี่เดือนเอง ความแข็งแกร่งของเฉินผิงเติบโตถึงจุดที่เขาสมควรได้รับความสนใจ จินฟู่เฉิงร้องไห้ด้วยความขมขื่นราวกับว่าเขาเป็นบ้า ชางชิงฉันจะฆ่าแก จินฟู่เฉิงวิ่งเข้าหาชางชิงอย่างกระทันหัน ในเวลานี้จินฟู่เฉิงสูญเสียความกลัวของเขาไปนานแล้ว และความคิดเดียวของเขาคือการล้างแค้นให้ญาติพี่น้องของเขา อย่า เมื่อเห็นเช่นนี้ เฉินผิงก็รีบหยุดจินฟู่เฉิงทันที แต่ก็สายเกินไปแล้ว จินฟู่เฉิงรีบวิ่งไปหาชางชิง แต่ก่อนที่เขาจะเคลื่อนไหวได้ชางชิงก็ตบหัวเขาทำให้หัวของเขาแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในทันที เมื่อเห็นเช่นนี้ เฉินผิงก็กำหมัดและกัดฟันแน่น ชางชิงแกช่างอวดดีเกินไปแกกล้าทำร้ายคนอื่นต่อหน้าฉันเชียวหรือ หากฉันจับแกไม่ได้ วันนี้ฉันก็ไม่สมควรเป็นหัวหน้าซิงแล้ว ซิงจินโกรธจัดแสงสีเงินวาบวาบไปทั่วร่างกายของเขา จากนั้นเขาก็ดึงแส้สีเงินออกมาจากเอวของเขา แต่ขณะที่ซิงจินกำลังจะโจมตีชางชิง เฉินผิงก็เอื้อมมือออกไปและหยุดเขาไว้ นี่คุณคิดทำอะไร ซิงจินขมวดคิ้วและถามเฉินผิง เขาเป็นของฉันไม่มีใครฆ่าเขาได้ เฉินผิงพูดอย่างเย็นชาพร้อมกับแววตาที่หม่นหมอง นายกล้าดีอย่างไร ชางชิงผู้นี้เป็นนักบำเพ็ญเพียรที่ชั่วร้าย ฉันมาที่นี่เพื่อจับเขาตามคำสั่งของท่านชวี ซิงจินไม่คาดคิดว่าเฉินผิงจะกล้าพูดกับเขาแบบนี้ ดวงตาของเฉินผิงฉายแววเย็นชา ฉันบอกว่ามีเพียงฉันเท่านั้นที่สามารถฆ่าเขาได้ หากใครกล้าทำก็อย่าโทษฉันที่หยาบคาย เจตนาฆ่าของเฉินผิงยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และดวงตาของเขาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ เหมือนโดนปีศาจเข้าสิงจนไม่รู้จักญาติเลย เมื่อมองดูท่าทีของเฉินผิงซิงจินก็ตกตะลึงไปชั่วขณะแต่ก็ยังคงถอยหนี เมื่อชางชิงเห็นสิ่งนี้การแสดงออกถึงความภาคภูมิใจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาทันที หากเขาสู้เพียงลำพังเขาก็ไม่กลัวใครที่นี่ ฉันจะฆ่าแกวันนี้เพื่อล้างแค้นให้กับคนนับสิบในตระกูลจิน เฉินผิงมองชางชิงแล้วพูดอย่างเฉยเมย ฮึมแค่แกเนี่ยนะ ชางชิงพูดและจากนั้นออร่าของเขาก็ระเบิดออกมาอย่างกระทันหัน จากนั้นกระเบื้องบนหลังคาก็กลิ้งและปลิวไปมาเหมือนลมแรง บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ความแข็งแกร่งระดับกึ่งจอมยุทธถูกเปิดเผยในทันที แม้ว่าเขาจะอยู่ห่างจากระดับจอมยุทธชั้นต้นเพียงก้าวเดียว แต่รัศมีของกึ่งจอมยุทธก็น่ากลัวมากเช่นกัน แต่โมเมนตัมอันทรงพลังนี้ไม่มีผลต่อเฉินผิงเลย ในขณะนี้เฉินผิงเต็มไปด้วยพลังและยืนหยัดอย่างมั่นคง เมื่อเห็นเช่นนี้ออร่าของชางชิงก็พุ่งพล่านอีกครั้ง และร่างกายของเฉินผิงก็สั่นสะเทือนเช่นกัน และแสงสีทอง อันสง่างามก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขา ทันใดนั้นออร่าบูทั้งสองก็ปะทะกัน ส่งผลให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง ในขณะนี้ท้องฟ้าและพื้นดินเปลี่ยนสีดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์สูญเสียแสง พื้นดินทั้งหมดสั่นสะเทือน และวิลล่าของตระกูลจินก็เริ่มพังทลาย ทุกคนได้รับผลกระทบจากพลังงานอันมหาศาลนี้ และเริ่มถอยหนีทีละคน ซิงจินโบกมือและม่านกำแพงขนาดใหญ่ก็โอบล้อมบริเวณโดยรอบ ช่วยลดขอบเขตของการระเบิดให้ได้มากที่สุด เฉินผิงอย่ามาสู้กันที่นี่ไม่งั้นเมืองหนานหัวทั้งหมดจะถูกทำลายในมือของพวกคุณแน่ ใบหน้าของซิงจินเริ่มแย่ขึ้นเขากัดฟัน และพยายามโบกคลื่นแสงเพื่อชดเชยผลที่ตามมาจากการปะทะกันระหว่างออร่าของเฉินผิงและชางชิง เมื่อเห็นเช่นนี้ เฉินผิงรีบดึงมือออกแล้วมองไปที่ชางชิงอย่างเย็นชา ถ้าแกกล้าก็ไปที่ชานเมืองกันดีกว่า แกกล้าไหม ฮึมฉันมาที่นี่เพื่อฆ่าแก ทำไมฉันจะไม่กล้าล่ะ ชางชิงแค่นเสียงเย็น เฉินผิงกระโดดขึ้นทันทีและแล้วก็เห็นเพียงเงาที่มุ่งตรงไปยังเนินเขาที่กันดารนอกเมือง ชางชิงตามหลังมาอย่างใกล้ชิดด้วยความเร็วสูงมากเช่นกัน ซิงจินถอนหายใจยาวจากนั้นจึงนำลูกน้องของเขาไล่ตามไป
ในขณะนี้เฉินผิงและชางชิงได้มาถึงภูเขาที่แห้งแล้งแล้ว
ทันทีที่ชางชิงมาถึงเขาก็เปิดการโจมตีทันที เขาแบกรับแรงกดดันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและพุ่งเข้าหาเฉินผิงเหมือนคลื่นยักษ์ ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวทำให้หินกระเด็นไปทั่วภูเขาที่แห้งแล้งและภูเขาทั้งหมดก็เริ่มพังทลาย ทันใดนั้นแรงกดดันอันไม่มีที่สิ้นสุดก็รวมตัวกันเหนือศีรษะของเฉินผิง ค้อนยักษ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ปรากฏขึ้นเหนือหัวของเฉินผิง ค้อนขนาดยักษ์ดูเหมือนว่าจะตกลงมาจากท้องฟ้าเปล่งประกายแสงสีทอง ฟ้าผ่าแวบผ่านค้อนยักษ์จากนั้นก็ฟาดลงมาอย่างรุนแรง ในทันใดนั้นพื้นดินก็ส่งเสียงดังกึกก้องก้อนหินและต้นไม้ก็พังทลายและในขณะนี้ร่างของเฉินผิงดูเหมือนจะถูกเผาไหม้และส่งกลิ่นควันออกมา ซิงจวินที่ยืนอยู่เชิงเขามองไปที่ฉากตรงหน้าเขาแล้วใบหน้าของเขาก็แข็งค้างไปทันที ความแข็งแกร่งของชางชิงพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วมันแข็งแกร่งเกินไป ซิงจินไม่คาดคิดว่าอัตราการเติบโตของชางชิงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจะเร็วกว่าเขาอย่างเห็นได้ชัด เมื่อผู้ฝึกฝนฝึกฝนทักษะสายดำความแข็งแกร่งของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มิฉะนั้นเหตุใดผู้คนมากมายจึงเสี่ยงต่อการถูกล่าเมื่อฝึกฝนทักษะนี้ หัวหน้าซิงฉันเกรงว่าเฉินผิงคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของชางชิงใช่ไหม เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายถามซิงจินขณะมองดูฉากตรงหน้าเขา ตอนนี้มันยากที่จะพูดแม้ว่าเฉินผิงจะมีร่างกายสีทองที่ไม่อาจทำลายได้ แต่เมื่อดูความแข็งแกร่งของชางชิงแล้ว มันก็เกือบจะใกล้เคียงกับจอมยุทธแล้ว มันยากที่จะบอกว่าใครเหนือกว่า ซิงจินจ้องมองไปที่การต่อสู้บนยอดเขา ในขณะนี้ร่างของเฉินผิงเริ่มเปล่งประกายแสงสีทอง และเกล็ดสีทองก็งอกออกมาจากร่างของเขาเหมือนกับชิ้นเกราะที่เฉินผิงสวมใส่ บึ้ม สายฟ้าฟาดลงมาอีกครั้ง เฉินผิงจึงกระโดดขึ้นจากแรงกดดันมหาศาล จากนั้นเฉินผิงก็กำหมัดขวาแน่นและทั้งหมัดก็ถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีทอง หมัดแสงศักดิ์สิทธิ์ เฉินผิงออกหมัดและกระแทกค้อนยักษ์ควบแน่นอย่างแรง เมื่อหมัดของเฉินผิงสัมผัสกับค้อนยักษ์ ค้อนยักษ์ที่ควบแน่นก็แตกสลายทันที กลายเป็นแสงสีขาวและหายไป ร่างของเฉินผิงอยู่กลางอากาศเหมือนกับเทพเจ้าที่ลงมาจากสวรรค์มองลงมายังทุกสิ่งจากบนท้องฟ้า ซิงจุนเงยหน้าขึ้นมองเฉินผิงดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวความแข็งแกร่งของเฉินผิงนั้นยากแท้อย่างถึงจริงๆเขาเป็นอัจฉริยะจริงๆไม่น่าแปลกใจเลยที่ท่านชวีชื่นชมเขามากขนาดนั้น บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก แกได้ฝึกฝนร่างทองมาจนถึงขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีคนมากมายต้องการฆ่าแก ชางชิงจ้องมองเฉินผิงหากแกได้รับอนุญาตให้พัฒนาต่อไปวงการบู๊จะต้องถูกสับเปลี่ยนใหม่แน่นอน หลังจากชางชิงพูดจบแสงสีทองอันแวววาวก็เริ่มฉายแสงวาบบนหน้าอกของเขาแสงสีทองนี้สว่างเท่ากับของเฉินผิงและมันเทียบเคียงได้ด้วยซ้ำแล้วชางชิงก็ดูเหมือนจะถูกปกคลุมด้วยเกราะสีทอง มาดูกันว่าอะไรทรงพลังกว่ากันระหว่างวิชาร่างสวรรค์ของฉันกับร่างทองอมตะของแก หลังจากที่ชางชิงพูดจบพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็เริ่มแผ่ออกมาจากร่างกายของเขาและพลังงานที่พวยพุ่งขึ้นก็เริ่มเพิ่มขึ้นหลังจากคำรามเขาก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ร่างของชางชิงราวกับเครื่องบินรบที่ถูกปล่อยออกไปโดยมีเปลวไฟลางๆอยู่ด้านหลังเขาพุ่งเข้าหาเฉินผิงด้วยความเร็วสูงมาก เนื่องจากความเร็วที่เร็วเกินไปจึงมีเสียงคำรามดังขึ้นบนท้องฟ้าเสียงนั้นดังไม่สิ้นสุดและทำให้คนอื่นๆตกใจมากจนต้องรีบเอามือปิดหู เฉินผิงมองดูชางชิงที่กำลังพุ่งเข้ามาหาเขาแล้วร่างของเขาก็พุ่งไปอย่างรวดเร็วและเขาก็ชนเข้ากับชางชิงโดยตรง ทั้งสองคนจะต้องอาศัยความเร็วและความแข็งแกร่งเพื่อดูว่าร่างกายของใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน ตูม ได้ยินเสียงคล้ายกับการชนกันของโลหะและก้อนหินทั่วทั้งภูเขาก็กลายเป็นผงทันทีโดยคลื่นเสียงนี้ ชางชิงรู้สึกเวียนหัวและอวัยวะภายในของเขาก็เริ่มปั่นป่วน ชิ้นส่วนของแสงสีทองตกลงมาจากอากาศปะปนไปกับชิ้นส่วนของเกล็ด แต่แสงสีทองและเกล็ดเหล่านี้ก็หายไปทันทีหลังจากตกลงสู่พื้น เอาอีก ชางชิงตะโกนด้วยความโกรธจากนั้นก็กระแทกเข้ากับเฉินผิงอีกครั้ง โครม คนทั้งสองกลายเป็นสายแสงสีทองสองสายชนกันและแยกออกจากกันบนอากาศอย่างต่อเนื่องจากนั้นก็ชนกันอีกครั้ง คนอื่นๆทุกคนตกตะลึงเมื่อเห็นฉากนี้ พวกเขาไม่เคยเห็นการต่อสู้แบบนี้มาก่อนนี่ไม่ใช่การต่อสู้เลยมันเหมือนการปะทะกันของเด็กที่ไม่มีทักษะบูเท่านั้น ทว่ายิ่งซิงจินเฝ้าดูมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นเท่านั้นเขากำลังคิดว่าถ้าเป็นเขาในตอนนี้ด้วยร่างกายของเขาเพียงอย่างเดียวเขาจะทนต่อผลกระทบของชางชิงหรือเฉินผิงได้ไหม สุดท้ายคำตอบที่ซิงจินได้รับคือไม่ ซิงจินคาดว่าเขาจะไม่สามารถทนต่อการปะทะเช่นนี้ได้เนื่องจากร่างกายของเขาไม่ใช่สิ่งที่ทำลายไม่ได้ ในไม่ช้าแสงสีทองบนร่างของชางชิงก็หรี่ลง ใบหน้าของเขาเริ่มแย่เล็กน้อย และเขาก็เริ่มหายใจแรงขึ้น การปะทะกันแบบนี้มันเหนื่อยเกินไป เฉินผิงแกมีพลังมากในวัยที่ยังน้อยแกเป็นอัจฉริยะจริงๆ ฉันสามารถใช้ทักษะของแกเพื่อช่วยให้ฉันไปถึงระดับจอมยุทธชั้นต้นได้ ชางชิงพูดขณะหายใจหอบและมองไปที่เฉินผิง เขาต้องการเอาชนะเฉินผิงแล้วดูดซับทักษะของเฉินผิงมาช่วยในการฝึกฝนของตัวเอง หากเขาสามารถดูดซับพลังของเฉินผิงได้ มันจะแข็งแกร่งกว่าการดูดซับพลังงานของคนธรรมดาถึงร้อยเท่า นั่นคือสิ่งที่ฉันคิดอยู่พอดีความแข็งแกร่งของแกสามารถช่วยฉันฝึกฝนได้ เฉินผิงมองชางชิงอย่างเย็นชา เฉินผิงมีความตั้งใจเช่นนี้มานานแล้ว เขาต้องการดูดซับทักษะทั้งหมดของชางชิงและใช้มันเพื่อประโยชน์ของตัวเอง หากเขาเป็นเพียงคนธรรมดาในระดับอูจง มันคงไม่ช่วยอะไรกับการฝึกฝนของเฉินผิงในปัจจุบันมากนัก แต่สำหรับผู้ฝึกฝนสายดำระดับกึ่งจอมยุทธอย่างชางชิงผลลัพธ์ที่ได้นั้นแตกต่างออกไป แกสามารถดูดซับทักษะบูได้ด้วยหรือ ชางชิงมองเฉินผิงด้วยความประหลาดใจ แกก็เป็นผู้ฝึกฝนสายดำด้วยหรือ เฮีย ฉันจะเหมือนกับพวกแกผู้ฝึกที่ชั่วร้ายได้ยังไง เฉินผิงขมวดจมูกด้วยความดูถูก พวกแกผู้ฝึกที่ชั่วร้ายสายดำเพื่อการฝึกฝนของตนเอง ความเป็นคนในตัวของพวกแกมันได้หายไปนานแล้ว พวกแกยังเลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานเสียอีก ฮึม ปากดี ชางชิงโกรธจัด ในโลกนี้พลังเป็นที่เคารพตราบใดที่ฉันแข็งแกร่ง ใครจะกล้าหือกับฉัน ชางชิงโบกมือลงและเศษหินบนภูเขาที่แห้งแล้งก็ปลิวขึ้นไปในอากาศ เหมือนกับว่ามันถูกดูดเข้าไปหาชางชิงโดยตรง เศษหินเริ่มควบแน่นและพันรอบตัว จนห่อหุ้มร่างชางชิงทั้งหมด ในไม่ช้าชางชิงก็ถูกหินห่อหุ้มและกลายเป็นมนุษย์หินที่มีความสูงกว่าสิบเมตร ด้วยวิธีนี้ภายใต้เท้าของมนุษย์หินตนนี้ เฉินผิงจึงดูไม่มีนัยสำคัญใดๆเลย